นี่ทดสอบเครื่องติดฉลากนะครับจะติดสบู่ บนล่างนะครับตอนนี้จะติดด้านบนก่อน ตรงนี้เป็นจุดติดล่างนะครับยังไม่มีสติ๊กเกอร์ ตัวต่ออยู่ ติดทับสองรอบนะครับตำแหน่งเดิม เลี้ยงซ้ายขวานิดนึงเนื่องจากเราปรับตรงนั้นหลวมนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในค่ามาตรฐานบวกลบ1 มิล